คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาครับ เป็นเกมเพลย์ออฟเกมที่ ห้า การพบกันระหว่างบอสตันเซลติกทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออก วันนี้เปิดบ้านทีดีการ์เด้น หกโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับโดยเจ้าบ้านบอสตันเซลติกโค้ชคือทางด้านโจมัสซูล่าวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าอย่างเอริกสโปสตราครับ โดยในเกมล่าสุดเล่นที่บ้านไมอามี่ฮีทครับแล้วก็เป็นไมอามี่เจ้าบ้านที่แพ้คาบ้านไปอย่างขาดลอยครับ แปดสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสอง โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งบอสตันเซลติกครับเป็นเดริกไวท์ครับก็กดไปถึง สามสิบแปด แต้มครับเจ้าโล้นมี สี่ รีบาวด์แล้วก็ สาม แอสซิสต์เสริมด้วยเจสันเททัม ยี่สิบ แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับและคู่อย่างเจเลนบราวน์ สิบเจ็ด แต้ม ห้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์สุดท้ายบอสตันเอาชนะไปได้แบบง่ายดายครับส่วนผู้แพ้อย่างไมอามี่ฮีทครับผู้ทำสกอร์สูงสุดยังเป็นเซนเตอร์อย่างแบมอเดบยอ กดไป ยี่สิบห้า แต้ม สิบเจ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับแล้วก็มี ห้า แอสซิสต์ครับแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเสริมด้วยเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ครับ สิบเก้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์และเคเลบมาติน สิบแปด แต้ม ห้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์ครับ แต่ภาพรวมตลอดทั้งเกมครับก็เป็นบอสตันเซลติกครับที่นำตั้งแต่ต้นจนจบครับแบบม้วนเดียวครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดบอสตันขึ้นนำ สามหนึ่ง ในซีรีส์ครับโดยพอยต์การ์ดตัวจริงวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านบอสตันยังคงใช้ทางด้านจูฮอลิเดย์ครับเล่นบาสฉลาดจริงจะได้ดวลกับทางด้านดีลอนไรท์ครับตำแหน่งพอยต์การ์ดก็ต้องยอมรับว่าทางด้านเจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับเหนือกว่าชัดเจน ผู้เล่นตำแหน่งชูตติ้งการ์ดครับก็ยังเป็นเจ้าโลนเดริกไวท์ครับเกมล่าสุดเรียกได้ว่าเฉิดฉายแบบสุดๆครับเทียบกับไทเลอร์ฮีโร่ครับซึ่งบางวันแม่นบางวันก็ไม่แม่นครับผมมองว่าเจ้าโลนดูดีกว่า ส่วน small forward ครับเจเลนบราวน์จะได้ดวลกับเคเลบมาตินของไมอามี่ครับตำแหน่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่บอสตันเซลติกดูดีกว่าแบบชัดเจนจริงๆครับ ส่วน power forward ในวันนี้ครับศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้เบนอย่างเจสันเททัม จะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างนิโคลาโจวิชครับซึ่งช่วงหลังถือว่าโชว์ฟอร์มดีครับแต่ถ้าเทียบกับเททัมก็เป็นรองมากครับ และตำแหน่งเซนเตอร์คุมในครับฝั่งบอสตันวันนี้จะไม่มีคริสตาพอซิงกิสครับเป็นหน้าที่ของจอมเก่าตาหวานอัลฮอฟอร์ดครับจะได้ดวลกับเจ้าแบมอเดบยอครับตำแหน่งนี้ค่อนข้างจะสูสีครับแบมดูดีกว่าเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปบอสตันจะไม่มีทางด้านคริสแซฟพอซิงกิสครับ น่าจะกลับมาได้หลังวันที่ แปด พฤษภาคม ส่วนไมอามี่ฮีทครับขาดคนสำคัญอย่างจิมมี่บัตเลอร์ เทอร์รี่โรเซียครับ และเกมนี้ก็ยังไม่มีเจมี่ฮาร์เควสจูเนียร์อีกด้วยครับเจ็บสะโพก และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านบอสตันเซลติกครับทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออกประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและออลฮอลฟอร์ดครับ ส่วนไมอามี่ฮีททีมเยือนครับทีมลูกบอลไฟประกอบไปด้วย line-up ที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับดิลอนไรท์ไทเลอร์ฮีโร่คาเลบมาตินนิโคลาโจวิชและแบมเดบยอสถานการณ์ล่าสุดบอสตันเซลติกครับนำอยู่ สามต่อหนึ่ง ในซีรีส์ครับ เกมนี้แค่เก็บชัยในบ้านได้ก็จะเข้ารอบต่อไปทันทีครับสำหรับบอสตันครับ แล้วก็ไมอามี่ก็จะตกรอบทันทีเช่นกัน เจสันเททัมครับในการทำศึกเพลย์ออฟอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม แต้มต่อเกมครับ เทียบกับเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ครับซึ่งมีแค่ สิบเจ็ดจุดสาม แต้มต่อเกมเท่านั้นในรอบเพลย์ออฟ ส่วนเปอร์เซ็นต์ field goal ของทั้งสองคนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากันครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ สิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้เจ้าบ้านบอสตันจะไม่มีคริสตาพอซิงกิสครับ แต่อย่างไรก็ตาม line-up ตัวที่เหลืออยู่ครับ เทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งก็ดูดีกว่าไมอามี่มากจริงๆครับ และเกมนี้เป็นเกมที่จะเคลียร์ทางด้านไมอามี่ฮีทครับตกรอบนะครับเพราะฉะนั้นบอสตันเซลติกครับคงต้องโชว์พลังงานบางอย่างในทีมครับ เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจก่อนที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ เพราะฉะนั้นวันนี้บอสตันเซลติกจะไม่ยั้งครับอัดไมอามี่เกิน สิบสาม แต้มยืนฝั่งเจสันเททัม ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ